หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน หนูรู้ตัวอีกทีก็คือเขานั่งกันแล้ว อยากถามว่าพี่แฮนนาเป็นคนขี้อายมากไหม พี่แฮนนาไม่ได้เป็นคนขี้อายแต่เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่นิสัยแบบจะไม่ได้แบบพูดมาก หมายถึงว่า จะไม่พูดมาก แบบในช่วงแรก งงหนูก็งงเหมือนกัน ชอบเค้กกรอบค่ะ เอ้ยกรอบ <laughs> ออมอายเหรอ อย่างนี้ไม่ได้กล้าแล้วฉันต้องมาอยู่เฉย หืม อาอายไมโจหรือโจไมไมโจค่ะ เอาพี่โจ พี่โจเป็นคนที่โต๊ะบ่อยมากเลย คือเขาอะจะสมัครทวิตเตอร์ แล้วเขาก็ถามหนูว่า คือตอนแรกเขาสมัครไม่เป็น เขาไม่สามารถเพิ่ม acc ได้ หนูก็เลยต้องบอกให้เขา ไปสร้างอีเมลใหม่ แล้วก็บอกให้เขาเข้าเว็บ กดสมัครเพิ่มบัญชี แล้วเขาก็ก่อนกลับบ้านเขาถามหนูว่า จะตั้งชื่อว่าอะไรดี หนูก็เลยบอกไปว่า sunflower เพราะตอนแรกเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นเขา สุดท้ายก็คือ เขาตั้ง sunflower ก็จริง แต่อีกชื่อหนึ่งเขาตั้งว่าไม่ใช่โจ วาซันเดะ เข้าฉากอย่างย่าง โจอายเฉย
ในนี้มีฟิลเตอร์ปะ
มีในนี้มีฟิลเตอร์ ในทวิตเตอร์ไม่มีฟิลเตอร์
น่ากลัวมาก
สอนคนในวงเล่นทวิตยังครับสอนแล้ว พี่โจรู้จักคำว่าลีล่าแล้ว คือเมื่อวานน่ะ เมื่อคืนน่ะ เขาถามหนูว่าอะไรคือลีล่า หนูก็เลยบอกว่าก็แบบเป็นลีล่าสุดอะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้เขาก็ได้ใช้คำว่าลีล่าในทวิตเตอร์ค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจมากที่เขาเข้าใจอย่างกระจ่างและแจ่มใสแล้ว แฮนไอหรือไอแฮน น้องนิชชี่หวัดดี ชาเลตหวัดดี FC ครับ จำบอร์ดใกล้ลุงได้ไหม จำได้ อย่าลืมกินข้าวนะ น้องเชียร์ใช่ไหม อย่าลืมกินข้าวนะ พี่การ จำไม่ได้ก็บ้าแล้ว จัดฟันอยู่ค่ะตอนนี้
กับอะ
ใช่แล้วครับ กินเคฟครับ
แดงนาวดา แดงนาวดา
พี่อาร์มยังนั่งดูหนูอยู่เลยอ่ะ หนูรู้นะ
อ้าวเปื้อนหนึ่ง พี่ก็ดูอาอยู่นะ
เขาที่แล้วมันสีนี้
คราวที่แล้วไม่มี
ใช่ไหม
หนูเป็นคนทาสีมันเองแหละพี่ ใช่
เขาทำเพื่ออายให้เดินขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปดัดฟ้า เพอเจอจริงๆไม่พร้อมทำงานเลยอะ
จัดฟันแบบใสก็เร็วดีนะคะ แต่ถ้าอยากจ้าบก็จัดแบบสีค่ะ
อยากจ้าบว่ะ ใช้คำว่าจ้าบด้วย ใช้คำว่าจ้าบพี่สงสัยใช่ไหมครับ
อืมอันนี้ใหม่
มันเพิ่งมา
ใหม่หรือย้อมแมวใหม่
ใหม่ปะ
ใหม่ หรือว่ามีอยู่แล้วครับ นั่นเลยสิ เอาไว้มุมถ่ายรูปเลย
หนูเหลืออีกหนึ่งซีน อ๋อพี่ซอฟเปิดให้ดู
ครั้งที่แล้วเขา renovate ห้องนี้ไง
เฮ้ยอะไรกางเกงเปิดเหรอ
อ่า
เฮ้ยเปิดสีจริงด้วย
อุ้ย
สีมันยังไม่แห้งเลยอะอาย
มาสั่น
ขยี้
พี่อาร์มคิดถึง พี่กล้วยหนูเพิ่งกินหมด เมื่อตอนก่อนเย็น อยากกินโอโจ้อีกอะพี่กล้วย ลูกกองถ่ายซีรีส์ครับ อาเฮเย เมนจีซองครับหนูเมนจีซองใน NCT
อ๋อเคยไลฟ์อยู่
วาซันเดะ เอ้ย แล้วพี่ก็ดูลิง <laughs> แล้วพี่ก็ดูไลฟ์อีกรอบหนึ่ง จีซองอยู่ข้าง อันนี้ IG ฮะ ใช่
ดีเลยอยู่นะ
<laughs> หนูกินไส้โอวัลตินมัชเมลโล่ฮะ อีกสักพักเราน่าจะไปแล้วนะ
อ่านก็เพลินดีเหมือนกันนะคนที่ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถามก่อน
ถ้าอาอายทักเดมจะยอมเปลี่ยนดิสเป็นน้องจี๊ด แล้วหนูจะรู้ไหมว่า คุณแบบว่าชื่อแอคอะไร ควีน 0502ด้วย 0502นี่มัน วันเกิดน้องจี๊ดนี่ ไม่ได้เจอพี่เกื้อเลยใช่ พี่ๆในวง4EVE คิดยังไงหรอก็ ดีใจขอบคุณที่ใจดีกับหนูมาตลอด แม่หนิงหนิงอะ แอบเห็นอยู่ว่าทักมาในเดมคุณการะเกต ว่าจะคุยกับจิ้งจกบนฝา แต่ยังไม่ได้ตอบเลย น่ารักขอบคุณค่ะ อ๋อ เกิดวันที่2เดือน5โอเค เพราะว่า น้องจีดเกิดวันที่5เดือน2สลับกัน ถึงจุดที่ทุกคนให้หนูร้องลูกทุ่งแล้วนะ อะไร Happy Birthday วันเกิดใคร วันเกิดใคร วันเกิดพี่หรือเปล่า โอเค Happy Birthday ค่ะ อิเจ คิด ฮะ ชอบ ฮะ อ่านอีกรอบ ชอบอิจี้ไหม ชอบฮะ เราไม่ได้เห็นนำอ่านไม่ออก จำบทซีนต่อไปได้ยังอะเฮเย จำได้แล้ว พูดอยู่หนึ่งประโยค สั้นๆ แค่นั้นเลย
คำว่าขะแน่เลย
อันนั้นสั้นไป จำเขา
4/13 นะต่อไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้อ่าน ไม่ได้ดูซีน
หนังดู
จำ ฮะ
ไม่หมดแล้ว
จำเขาได้ไหมชื่อเดียวกับทวิตเลย for my เอ๊ะ จำไม่ได้ สรุปพี่อายพอรู้ไหมคะว่าซีรีส์ที่พี่แฮนนาเล่นมันเป็นภาษาลาว ชื่อเรื่องอะไรแล้วดูที่ไหนหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปถามพี่แฮนมาให้
อืม
จีซองน่ารักมากใช่ อันนี้แบบเป็นเรื่องจริง ถามอะไรไม่ตอบจะยกเลิกการติดตามแล้วนะ So what ชิงกอนนะสะ เพลงอิจี้เพลงนี้ดีอะ ติดหูมากเลย ชอบมาตั้งแต่แบบ <laughs> ซีนต่อไปเข้าแล้วนะรู้ยัง รู้แล้วจ้า รีวิวคู่พี่จิ้นพี่พันธุ์กับพี่ฝ้าย เออ เป็นคู่ที่เรียวมากค่ะ
ถามใคร ถามแน่เนาะ
ถ้ารีเลย์แคมของตัวเองดูแล้ว น้องจีซองของเราได้ไง ไม่ให้
ไปกระเป๋าหนึ่งแล้วใช่ปะ
ไม่ให้
พี่แกะขวดใหม่อีกหนึ่งไงแต่ว่าอยู่ในสีฟ้าไง หรือว่าเติมไปแล้ว
เขาเป็นแฟนกันจริงไหม เมื่อกี้ เขาไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆนะฮะทุกคนเขาแบบ just friend นะฮะโอเค <laughs> ตลกอ่ะอ๋อใช่วันนี้วันเกิดพี่พันธุ์ใช่ เมลายูจินฮะ
ยืนขึ้น
จะไปแล้วนะ บ๊ายบาย